¡En otro lado!

ร้อนมากเลยค่ะคุณนุ้งให้เงยบานสนุกไหมคะเด็กๆถ้าสนุกแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามคุณนุกเล็กและวเนาะกใจนะคะวันนี้คุณนุกเล็กก็มาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ